ถ้าแบบต้นนี้ก็ดีนะครับพี่น้องครับนี่ ถือว่าสมบูรณ์ครับต้นนี้ติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละครับนี่ผมว่า โอกาสที่ว่าเพิ่นจะใหญ่นี่ก็เร็วครับต้นนี้ต้นใหญ่กว่าหมู่ครับพี่น้องสมบูรณ์กว่าหมู่ นี่ครับแตกยอดงามๆครับพี่น้อง ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ นี่ครับพี่น้องครับ ประมาณนี้เลยครับ ได้เกือบสามสิบต้นสี่สิบต้นแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับงามๆครับพี่น้องครับ สงกรานต์ปีหน้านะครับพี่น้องน่าจะต้นใหญ่พอดีก็จะเอาเป็นบักม่วงเชอรี่และกับบักม่วงโอเมลที่ผมเอามาจากไอ อิสราเอลครับพี่น้องมาเสียบต่อ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกลางก็จะพาพี่ๆน้องๆพาท่านผู้ชมมาชมสวนอินทผลัมครับพี่น้อง ที่ได้มาปลูกไว้นะครับพี่น้องปลูกไว้แล้วก็จะว่านเขาไว้นี่ครับพี่น้อง ตรงนี้ก็ถือว่างามแน่อยู่ครับสำหรับเขานะครับพี่น้องนี่ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เป็นตาเป็นตาได้เกี่ยวอยู่ครับพี่น้องนี่ถ้าเป็นแบบนี้น่าจะได้เกี่ยวอยู่ครับ แต่ว่าจะมีเคลียร์ใหม่จังหน่อยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็บ่ค่อยมีเวลามาปานใดครับพี่น้อง จะได้มาดึงออกนะครับพี่น้องนี่ครับ กับใบก็จะเหลืองๆจังหน่อยอยู่ครับใบแต่ว่าคิดว่าน่าจะรอดนะครับพี่น้องนี่ เพราะว่ากับปลูกมาได้เดือนกว่าๆแล้วครับพี่น้องนี่ เดือนกว่าๆแล้ว น่าจะรอดนะครับผมว่า แต่เพิ่นก็ยังทันได้งามหรอกครับพี่น้องก็จะมีหญ้าหลายจังหน่อยครับน้ำร่องเพิ่นเดี๋ยวจะได้มาเอาหญ้าอยู่ครับพี่น้อง จะได้มาเอาหญ้าให้เพิ่นอยู่นะครับ สำหรับต้นอินทผลัมครับพี่น้อง นะครับ แต่ว่าเขาที่ว่านไว้ในร่องนี้ก็ ก็จะมีเขียวแน่บ่เขียวแน่ล่ะครับ งามแน่บ่งามแน่เพราะว่าแบบบ่ได้ใส่ฝุ่นครับพี่น้องครับ บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ผมก็จะว่านแบบธรรมชาติเลยนะครับ ในร่องในร่องที่บ่ได้ว่านเขาก็จะหญ้าหลายจังหน่อยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถึงจะบ่งามนะครับก็ถือว่าดีนะครับถือว่าเฮา เฮาว่านไว้เพื่อที่ว่าคุ้มหญ้าได้ดีครับพี่น้องนี่ว่านเขาไว้คุ้มหญ้าได้ดีครับพี่น้อง นี่ครับ จะบ่มีหญ้าเกิดเลยนะครับสำหรับตรงที่ว่านเขาตรงที่บ่ได้ว่านเขาก็จะหญ้าหลายจังหน่อยครับพี่น้องครับ ช่วงนี้จะงามจังหน่อยครับช่วงนี้เขา ตรงหัวร่องนะครับพี่น้อง คือยังต้นนี้ก็หญ้าเต็มเลยครับพี่น้องเดี๋ยวก็จะได้ หาเวลานะครับมาเอาหญ้าให้เพิ่นนะครับคิดว่ารอดครับพี่น้องครับ น่าจะติดนะครับแต่บางต้นก็เหลืองหลายจังหน่อยครับพี่น้องระบบน้ำก็ธรรมชาติแหละครับฝนตกก็ ค่อยได้น้ำนะครับบ่ได้หดน้ำครับพี่น้องบ่ได้วางระบบน้ำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะพามาชมมารีวิวน้ำกันครับพี่น้องมาอัปเดตเบิ่ง บางต้นก็ หญ้าบ่ค่อยหลายครับพี่น้อง ถ้าแบบนี้ก็ไข่แน่ครับพี่น้องครับแต่บางต้นก็หญ้าเต็มเลยนะครับ คือยังลองนั่นนะครับพี่น้องหญ้าหลายครับ ครับพี่น้อง หญ้าหลายครับตรงนั้น ผมก็จะมีเวลาก็จะมาเอาหญ้าให้เพิ่นนะครับก็จะเอาเลาะค้นๆแบบว่าเอาตรงค้นต้นเพิ่นก่อนนะครับ จะเอาเบิดก็บ่ไหวแล้วครับหลายครับ นะครับ ก็ต้องรอเอาเครื่องมาตัดเอาแล้วครับเพราะว่าอยู่น้ำคูเพิ่นนี่เต็มเลยครับหญ้านะครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยังทันได้งามนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็รอเบิ่งอีกจักสามเดือนครับพี่น้องจะเป็นจังได ตอนนี้ก็เดือนก็กลัวแต่คิดว่าจะรอดนะครับพี่น้องบ่ตายครับ นี่ครับ แต่ก็จะใบเหลืองจักหน่อยครับพี่น้อง เขานี่ก็รอลุ้นน้ำกันครับว่าจะได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวครับพี่น้อง ช่วงนี้ฝนก็กำลังมาอีกครับพี่น้องถ้าฝนมาก็จะดีนะครับ ก็จะมีโอกาสได้เกี่ยวอยู่ครับเขาถ้าฝนมาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ถ้าแบบต้นนี้ก็ดีนะครับพี่น้องครับนี่ ถือว่าสมบูรณ์ครับต้นนี้ติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละครับนี่ผมว่า โอกาสที่ว่าเพิ่นจะใหญ่นี่ก็เร็วครับต้นนี้ต้นใหญ่ก็มูครับพี่น้องสมบูรณ์ก็มู ครับแตกยอดงามๆครับพี่น้อง ต้นนี้ใหญ่ก็มู ร่องนี้ก็จะดีจักหน่อยครับพี่น้องหญ้าบ่ค่อยหลายไปเลยครับต้นนี้ สำหรับร่องนี้นะครับหญ้าบ่ค่อยหลาย ก็บ่มีหยังหลายครับพาพี่พาน้องมาชมเบิ่งนะครับพี่น้องหลังจากปลูกไปแล้วเดือนกว่าๆนะครับว่าเป็นแบบใด ก็บ่ตายครับพี่น้องแต่ว่าก็กำลังจะติดครับผมคิดว่า รากมันกำลังจะเดินนะครับพี่น้อง นะครับ ถือว่ารอดครับพี่น้องรอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมว่าแต่จะงามบ่งามก็รอลุ้นอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง เพิ่งปลูกได้เดือนกว่าๆครับนี่ครับ รอเบิ่งประมาณสามเดือนสี่เดือนครับพี่น้องว่าจะเป็นแบบใด ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงป่านะครับพี่น้องที่ผมมาเก็บเอาเมล็ดเพิ่นนะครับ ตอนที่ว่าเพิ่นสุกเพิ่นโลนลงครับพี่น้องผมมาเก็บเอาเมล็ดเพิ่นต้นม่วงป่าต้นนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ พอถึงหน้าฝนแล้ว นี่ครับลูกที่ว่าเพิ่นโลนเต็มพื้นอยู่นี่ก็จะออกเป็นต้นน้อยแล้วครับพี่น้องครับเกิด เกิดหลายครับเป็นต้นน้อยครับพี่น้องนี่เต็มเลยครับ ตรงนี้ก็จะอยู่หนทางนะครับก็จะค้นขี่รถไปขี่รถมาก็จะเหยียบครับพี่น้อง รถเหยียบ ครับข้างในก็มีครับพี่น้อง ริมๆนะครับ เกิดหลายครับเป็นร้อยนะครับร้อยสองร้อยต้นนะครับนี่ครับ งามๆนะครับต้นมะม่วงป่าครับพี่น้อง เกิดเองธรรมชาติครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ ก็จะ มาเอาต้นมะม่วงพร้อมครับพี่น้องมื้อนี้หลังจากที่ว่าพาพี่พาน้องนะครับไปชมสวนอินทผลัมครับพี่น้องที่ปลูกได้เดือนกว่าๆครับพี่น้อง ว่าเพิ่นติดบ่ติดนะครับติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง ก็พอดีผมได้มาเที่ยวก่อนมาเห็นต้นมะม่วงครับพี่น้องก็ นี่ครับ มะม่วงป่า ก็จะมาหาเอาแบบนี้ครับพี่น้องครับ เมล็ดก็มีครับแต่ว่าก็บ่เอาครับจะเอาแบบนี้เลยมื้อนี้นี่ครับ เจียมเสียมมาพร้อมครับพี่น้อง จะเอาต้นจิ้มเอาต้นเพิ่นแบบนี้ครับพี่น้องนี่ ผมจะเอาไปช้ำไว้นะครับไปช้ำไปใส่ถุงดำไว้ปลูกไว้ เพื่อที่ว่าจะเอาไปเป็นต้นตอครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็จะเลือกเอาแบบนี้นะครับถ้าเอาเป็นเอาเป็นดินไปพร้อมนะครับ เอาดินไปพร้อมก็จะ ไปบ่ได้หลายครับพี่น้องบ่ได้หลายต้นแล้วก็จะจะเอาไปยากจังหน่อยผมก็จะเอาแบบนี้แหละครับเดี๋ยวค่อยไปแช่น้ำแช่น้ำไว้ค่อยไปซ้ำออกไหมครับพี่น้องครับนี่ครับ เอาไปเฮ็ดต้นตอครับพี่น้องไว้เป็นต้นพันธุ์นะครับ ต้นมะม่วงป่านะครับจะแข็งแรงครับพี่น้อง สำหรับต้นมะม่วงป่านะครับเพิ่นเกิดเองตามธรรมชาติครับพี่น้องนี่ เอาค่อยไปซ้ำเอาเพิ่นจะแข็งแรงนะครับต้นมะม่วงป่า เดี๋ยวก็มาติดตามรับชมกันครับพี่น้องครับ ก็จะเอาถังนี่ครับมากับเสียมหน่อยมาพอดีมาขุดเอาผมก็จะเอาแบบนี้นะครับค่อยไปแช่น้ำครับพี่น้องครับ ต้นนี้ใหญ่แล้วจะเป็นยังไงเนาะครับนี่ลองเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้เมล็ดบรุษครับ นี่ครับ เลือกเอาต้นตรงๆจักหน่อย จะกิ้มเอาให้บ่ให้เพิ่นขาดหลายนะครับพี่น้อง แต่ว่าดินก็จะบ่เอาไปหลายแล้วครับเดี๋ยวไปซ้ำเอาใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับเอาดินไปหลายเดี๋ยวเพิ่นก็จะไปบ่ได้หลายต้นแล้วก็จะหนักพร้อม ครับ โอ้หลุดครับพี่น้อง ต้นนี้ขอดหลาย บ่เอาหรอกครับพี่น้องต้นนี้บ่เอาครับหากมันขอดหลาย งามๆครับต้นนี้งามๆน้อยๆแบบนี้เก่าครับพี่น้องน้อยๆนี่ ครับดินติดจังหน่อยบ่เป็นหยังครับ ครับเอาดินออกจังหน่อยบ่เอาไปหลายครับ ถ้ามีถุงจะดีเลยครับพี่น้องเนี่ยถุงมาใส่ผมว่าแต่ว่ากะ คือว่าแหละครับรถ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ครับพี่น้อง เป็นรถมอเตอร์ไซค์ ถ้าใส่ถุงก็ต้องพ่วงล้อมา หรือว่าขันใส่ก็ต้องมาสองคนครับพี่น้องใส่ถุงแล้วก็มาถือซอยกัน บ่เอาไปหลายครับดินเอาไปหน่อยๆครับพี่น้อง เอาไปเพราะมันติด นี่ครับโอ้หลายครับพี่น้อง เลือกเอาครับเลือกเอา ครับมีแต่ต้นงามๆครับพี่น้อง ปล่อยไว้เพิ่นก็ตายถิ่มซื้อได้ครับนี่ครับคือว่าเพิ่นก็จะมาไถถิ่มคือเอานะครับปลาอ้อยนะครับ นี่ครับ งามๆครับพี่น้องงามๆครับ ต้นน้อยต้นใหญ่เอาเบิดแล้วครับ โอ้ตัวนี้เป็นจุ่มเลยครับพี่น้องเป็นจุ่มใหญ่เลย ติดหากไม้ครับตัวนี้บ่ลง จิ้มบ่ได้ครับติดหากไม้ จะบ่เอาดินไปหลายครับพี่น้อง บ่งามครับ นี่ครับพี่น้องครับ ประมาณนี้เลยครับ ได้เกือบสามสิบต้นสี่สิบต้นแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับงามๆครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ตรงนี้หากเพิ่นก็จะบ่ไปไกลครับอยู่ถนนรถแล่นเหยียบ ได้กิมเหล้าก็จะเอาสักก่อนครับพี่น้องได้กิมเหล้าก็จะเอาสักก่อน ที่แรกว่าจะเอาจักยี่สิบสามสิบต้นครับพี่น้องนี่ผมว่าน่าจะมันห้าสิบต้นได้อยู่ครับพี่น้อง ก็จะเอาไปซ้ำสักก่อนครับพี่น้องนี่เอาไปซ้ำไว้สักก่อน เดี๋ยวจะซ้ำบ่ทันครับเอาไปหลายๆจะซ้ำบ่ทันเดี๋ยวเพิ่นจะตายนะครับ ผมเอาไปก็จะไปเอาน้ำใส่น้ำแช่น้ำจักหน่อยแล้วค่อยจะซ้ำไว้ครับพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพาพี่พาน้องมาชมเลยครับพี่น้อง มาชมสวนอินทผลัมที่ปลูกได้เดือนกว่าๆครับพี่น้องก็ถือว่ารอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสวนอินทผลัม ก็พอดีเป็นทางผ่านครับพี่น้องผมก็แวะเข้ามานี่ครับ มาเอาต้นมะม่วงป่านะครับพี่น้องมะม่วงป่าเอาไปปลูกนะครับไปปลูกไปซ้ำไว้เพื่อที่ว่าจะเฮ็ดเป็นต้นต่อครับพี่น้อง ต้นต่อเพื่อที่จะเอา มะม่วงพันธุ์ดีนะครับพันธุ์อื่นพันธุ์ที่เขาต้องการนะครับเป็นพันธุ์อื่นเอามาเสียบ มาตัดตรงนี้ครับพี่น้องให้เพิ่นต้นใหญ่กว่านี้จังหน่อยประมาณนิ้วก้อยได้นะครับต้นเพิ่นไปเลี้ยงไว้ครับพี่น้อง แล้วเขาก็จะเอาพันธุ์อื่นมาเสียบเอาครับถ้าอยากได้ก็เสียบเอาพันธุ์อื่นนะครับจะดีจะแข็งแรงครับ สำหรับบักม่วงป่าครับหากเพิ่นจะหากินเก่งนะครับจะบ่ตายง่ายพร้อมนะครับสำหรับ สำหรับต้นต่อนะครับเหมาะสำหรับการเอาไปเฮ็ด ต้นพันธุ์นะครับต้นพันธุ์ต้นต่อแต่ว่าเฮากิ่งพันธุ์อื่นมาเสียบที่เฮาต้องการครับพี่น้องครับ ก็บ่มีหยังหลายครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมา ชมสวนอินทผลัมนะครับที่ปลูกได้เดือนกว่าๆครับพี่น้องก็ถือว่า ติดนะครับพี่น้องแต่ยังทันได้งามคิดว่าติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องหญ้าก็จะหลายจักหน่อยเดี๋ยวมีเวลาค่อยจะมา เอาหญ้าให้เพิ่นนะครับพี่น้องครับแล้วก็มาเอาต้นบักม่วงนี่ครับพี่น้องไปเสียบพร้อมนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม นี่ครับก็จะเสียบไว้พอดีแล้วผมว่าฮอด ประมาณ น่าจะ สงกรานต์ปีหน้านะครับพี่น้องน่าจะต้นใหญ่พอดีก็จะเอาเป็นบักม่วงเชอรี่และก็บักม่วงโอเมลที่ผมเอามาจากไอ อิสราเอลครับพี่น้องมาเสียบต่อ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ครับเดี๋ยวก็รอติดตามรับชมกันครับพี่ๆน้องครับ